จงเรียนรู้การกำหนดชะตาชีวิตของเธอเอง เรียนรู้ที่จะเห็นเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ intention หรือเจตจำนงอิสระ free will ที่ทำให้เธอสามารถค้นพบชีวิตบนดาวเคราะห์โลกได้อย่างกล้าหาญและเป็นอิสระอย่างแท้จริง สุดยอดหนังสือเปลี่ยนโลก Message from the Universe ข้อความจากจักรวาล เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by Academy บทที่หนึ่ง episode ที่สาม สัญญาณที่ฉันกำลังถ่ายทอดสู่พวกเธอทุกคน เป็นสัญญาณที่ฉันอยากให้เธอสัมผัสกับหัวใจ อันทรงพลังที่กำลังสื่อสารกับเธอ ขอให้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังรู้สึกกับหัวใจของเธอมากขึ้น ขอให้เธอรับรู้ว่าเธอกำลังรู้สึกกับดวงวิญญาณของเธอมากขึ้น ขอให้เธอเห็นปรีชาญาณภายในจิตใต้สำนึกของเธอมากขึ้น ขอให้เธอมองเห็นอัตตาที่เป็นตัวตนของเธอ ขณะนี้เธอกำลังเข้าใจชีวิตของเธอที่หลุดพ้นจากอัตตาหรือตัวตนของเธอ เมื่อเธอได้ทำแบบฝึกหัดของ Message from the Universe ตามขั้นตอนต่างๆ ที่เธอจะได้ศึกษาค้นคว้า ร่ำเรียน ฉันเชื่อว่าเธอจะเข้าใจตนเอง เธอจะเรียนรู้การสั่นสะเทือนระดับ ดี เอ็น เอ ของเธอ ในสภาวะแม่เหล็ก ที่มีเส้นเกลียวอยู่ คัด อยู่ภายในที่ลึกซึ้ง และส่งผ่านคลื่นสัญญาณจากการกระตุ้นความถี่พิเศษในอารมณ์ ความคิด และจิตใต้สำนึก เพื่อให้เธอหลุดพ้นจากความคิดเก่า หรือชีวิตเก่าไปอย่างสิ้นเชิง ถึงเวลาแล้วที่พวกเธอทุกคนควรรู้ว่า โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เป็นการเปลี่ยนของวัฏจักร ชีวิตที่ทำให้ก้าวกระโดดไปสู่ยุคใหม่ในรูปแบบดังที่เธอปรารถนา นั่นคือการตั้งเป้าหมายแบบโซแพลน ตั้งเป้าในระดับดวงวิญญาณ เธอมีชีวิตอยู่อย่างไรกันเล่า เมื่อความจริงในโลกยุคปัจจุบันเต็มไปด้วยความสับสน ซับซ้อน บกพร่อง และผิดปกติจากสนามแม่เหล็กโลก ที่กำลังเปลี่ยนไป ณ วันนี้ฉันเชื่อว่าเรากำลัง channeling จิตใต้สำนึกของจักรวาลมาสู่เธอ เรากำลังเชื่อมโยงระดับจิตอันยิ่งใหญ่ ในภาวะดั้งเดิมของเธอกับตัวตนที่ละเอียดอ่อน เพื่อทำให้เธอหลุดพ้นจากการถูกครอบงำ หรือความรู้สึกติดค้างของหัวใจที่คอยรุมเร้า หรือติดยึด ทำให้เธอกลายเป็นคนสูญสิ้น ความปรารถนาในการค้นหาสัจธรรมของชีวิตอันยิ่งใหญ่ เธอจึงต้องหลุดพ้นจากความรู้สึกตัดสิน ความผิด ถูก และอกุศลที่เกิดขึ้นในจิต ที่ทำให้ความทรงจำของเธอถูกซึมซับไว้ด้วยแรงกดดัน ฉันคิดว่า เป็นช่วงเวลาดีที่ทุกคนจะได้สัมผัสความรู้สึกภายในจากหัวใจ และจากจิตใต้สำนึกอันยิ่งใหญ่ของเรา ฉันเชื่อว่าเธอกำลังเรียนรู้เคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตของเธอค้นพบความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริง เชื่อฉันเถิด ชีวิตไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เธอสามารถค้นพบชีวิตได้จากจิตใต้สำนึก เธอค้นพบความจริงได้จากการเชื่อมเซลล์ในวิญญาณหรือจิตสำนึกรู้ เมื่อสำนึกรู้ด้วยจิตวิญญาณแล้ว เธอสามารถก้าวพ้นขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ได้อย่างสิ้นเชิง เธอสามารถก้าวกระโดดเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ได้อย่างแท้จริง รหัสพันธุกรรมและ ดี เอ็น เอ กำลังไล่เลียง บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอผ่านความทรงจำในระดับเซลล์ของชีวิตอย่างลึกซึ้งที่สุดและครบถ้วนที่สุด จงรู้ว่าการสนทนากับ Message from the Universe ในครั้งนี้จะทำให้พวกเธอได้รับประสบการณ์แห่งการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เธอเริ่มเข้าใจว่าควรใช้ชีวิตอย่างไรถึงจะมีความสำเร็จและความสุข ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่เบียดเบียนใคร และสมปรารถนาในชีวิตอย่างมากมาย เมื่อเธอมองเห็นชีวิตของเธอมากขึ้น พลังแห่งความอยากรู้ และจิตวิญญาณแห่งการตระหนักรู้จะสว่างไสวขึ้นพร้อมๆกัน ฉันเชื่อว่าการอารัมภบท Message from the Universe ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเธอ เริ่มยอมรับและเข้าใจตนเอง ยอมรับและเข้าใจตัวคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ในทัศนะของมนุษย์ส่วนใหญ่ เชื่อว่าการกำเนิดมาในโลกนี้ เพื่อเผชิญชะตากรรม ด้วยการเรียนรู้ความเจ็บปวดที่คนส่วนใหญ่ปฏิเสธไม่ได้ แต่จริงแท้แล้ว มนุษย์สามารถเลือกชะตาชีวิตของตัวเองได้ สามารถเลือกอาชีพ เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตนเองปรารถนา เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นตัวตนของเธอเอง เป็นอะไรก็ได้ที่พ้นจากความกลัวและถูกครอบงำ เป็นอะไรก็ได้ที่หัวใจของเธออิ่มเอม เปรมปรี มีความสงบและความสุข เชื่อฉันเถิด สิ่งที่จะทำให้เธอหลุดพ้นจากความกลัว หรือความอ่อนแอได้ คือสติปัญญาและความกล้าหาญ คือสำนึกรู้ความจริงของชีวิตที่เธอต้องหลุดจากความดิ้นรนในโลกใบเก่าที่ขัดแย้งอย่างน่าสงสาร พอๆกับการใช้ชีวิตแบบสังกตายไปวันๆ ฉันเชื่อว่าการเชื่อมต่อในลักษณะที่ลึกซึ้งนี้ คือการถ่ายทอดสัญญาณของจิตใต้สำนึกในระดับควาร์ก ในระดับอะตอมที่ทำให้เธอเข้าใจชีวิตของเธออย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน เธอสามารถค้นพบประสบการณ์และรับบทเรียนนี้ได้ทุกๆวันตามเวลาที่ได้แจ้งไว้ในข้างต้นในระดับ Message from the Universe ซึ่งหมายถึงเธอจะได้รู้ความจริงของชีวิต ที่เธอต้องมุ่งมั่นตั้งใจจริงกับตัวเธอเอง เพื่อเผชิญกับโลกมนุษย์ หรือชีวิตในรูปแบบที่เธอคาดไม่ถึง เมื่อเธอเผชิญกับชีวิตในรูปแบบที่เธอคาดไม่ถึง เธอจะสามารถบอกได้ว่าอะไรคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและล้ำลึกที่สุด ในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ของเธอ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ซึ่งองค์ประกอบแห่งจิตใต้สำนึกของเธอ ต้องกล้าหาญ ต้องเผชิญความจริง ต้องเรียนรู้ชีวิตในรูปแบบของผู้ที่สืบทอดเผ่าพันธุ์ของเธออย่างอุดมสมบูรณ์ และมีความสุขที่สุด ฉันหวังว่าเธอจะได้คำตอบได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม Message from the Universe นี้พยายามบอกเธอว่า ฉันได้ติดต่อพวกเธอหลายครั้งหลายหนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าติดต่อผ่านสิ่งที่เธอสนใจ หนังสือที่เธออ่าน ผู้คนที่เธอพูดคุย แม้แต่ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อมูลข่าวสาร ทั้งหมดที่ติดต่อเธอได้ นั่นคือการเชื่อมโยงที่ฉันสื่อสารกับเธอ จึงไม่แปลกใจเลยที่เธอบางคนยอมรับฉันได้ว่า ฉันคือส่วนหนึ่งของเธอ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา ด้วยคุณสมบัติอันลึกซึ้งของเธอที่ทำให้ฉันต้องเปิดเผยตัวฉันเอง ให้กับพวกเธอทุกคนในวันนี้ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ก็คือพวกเธอมีภารกิจสุดยอดที่สุดสำหรับการเกิดมาบนโลกใบนี้ อยากรู้แล้วใช่หรือไม่ว่าภารกิจของเธอคืออะไร เธอจงตระหนักรู้เถิดว่าการใช้ชีวิตอยู่อย่างยิ่งใหญ่ มีความหมายและมีคุณค่าอย่างแท้จริง คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างแรกของพวกเธอทุกคน แน่นอนดูเหมือนเป็นสิ่งที่เธอกำลังพยายามทำความเข้าใจ เธอจงรู้เถิดว่าเมื่อใดก็ตามที่เธอต่อสู้กับชีวิตจนสามารถได้รับชัยชนะจากเชื้อโรคร้ายที่คอยกัดกินชีวิตของเธออยู่ทุกลมหายใจ เธอจะใช้ชีวิตในโลกใบนี้อย่างอุดมสมบูรณ์และมีความสุขที่สุด ขอให้เธอหลุดพ้นจากความอิจฉาริษยา ขาดแคลน เกลียดชัง กดดัน ว้าวุ่น สับสน กดดัน ร้าวฉาน และเจ็บปวด มองไปข้างหน้าและเปล่งแสงสว่างแห่งความรัก ภารกิจที่เธอต้องสืบทอด คือการเปล่งรัศมีออกจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเธอ แล้วเธอจะค้นพบความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริง พร้อมแล้วหรือยังล่ะ มนุษย์ที่รัก พร้อมแล้วหรือยังล่ะ เธอที่รัก มนุษย์ผู้มีเลือดเนื้อ มนุษย์ผู้รักสันติสุข มนุษย์ผู้แสวงหาความจริงจากชีวิต ท่ามกลางความทุกข์ มนุษย์ผู้พยายามเยาะเย้ย โชคชะตา มนุษย์ผู้มีเป้าหมายที่ยกระดับ การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้